สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็คงจะหมดเวลาเพียงเท่านี้สำหรับ LS สายแก่นะครับ ยัง ก็เพิ่งจะเปิดคลิปเองนะครับจะรีบไปไหน ก็เดี๋ยววันนี้ก็ มาขี่รถเล่นกันยามเย็นนะครับออกมาซะเย็นเลยนะครับวันนี้ก็ จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับ น่าจะ6 โมงเย็นแล้วแหละครับ สำหรับคลิปนี้ทริปนี้นะครับ ไม่ใช่ทริปดิ การเดินทางครั้งนี้คงไม่มีจุดหมายปลายทางนะครับ คิดว่าน่าจะไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถนนคลองห้านะครับ ทะลุออกไปตรงคลองห้าได้นะครับ ใช่หรือเปล่านะครับผมก็ไม่ใช่คน พื้นที่นะครับ โอ้พายเรือไปไหนกัน พายเรือไปไหนกัน ช่วงนี้ฝนก็ตกเกือบทุกวันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์วันชดเชยของวันเข้าพรรษานะครับ วันหยุดชดเชยเข้าพรรษา อากาศข้างคลองเนี่ยเย็นๆเนี่ยเย็นๆตกเย็นมาเนี่ยจะ อากาศเย็นดีนะครับ สำหรับเสียงลมที่เข้ามาเนี่ยนะครับ เวลาขี่รถเร็วนะครับมันจะลมจะเข้ามานะครับไม่รู้ว่าจะต้องแก้ไขยังไงนะครับอันนี้ผมก็ใส่ ขนแมวแล้วนะครับก็ไม่หายนะฮะ มองเข้าไปจุดเอเปกแล้วก็แบนโค้ง ว่าไปนู่น อากาศเย็นดีเลยครับเนี่ยครับเจออุณหภูมิไม่ขึ้นเลยนะครับขึ้นแต่ขึ้นน้อยๆนะฮะ คลองห้ารีสอร์ท เป็นคลองห้า ตกเย็นมาในอากาศแถวนี้เย็นสบายดีเลยมากเลยนะครับ บ้านริมคลอง เด็กวัยรุ่นเขาก็นั่งเล่นกันข้างคลองนะครับ ก็เหมือนตอนที่พวกเรายังวัยรุ่นเหมือนกันนะฮะ นั่งคุยกันหัวเราะ คุยกันอย่างโน้นอย่างงี้นะฮะ วันนี้ผมก็มี อะไรไม่ค่อยสบายใจอยู่บ้างเลยครับ แต่อย่างว่าแหละครับโตแล้วมันก็ต้องทำใจเองอะเนาะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ แต่อย่างว่าแหละครับ มันก็เป็นทางออกที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ข้างหน้าเนี่ยคันข้างหน้าเนี่ยเขาเรียก ADV หรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะครับ ผมไม่ดูรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆเนี่ยดูไม่ออกนะครับดูไม่เป็นนะครับ น่าจะใช่นะครับ ก็ขี่ไปก็อย่าให้ไปเจอน้ำขังนะครับเพราะฝนตกแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมไม่ขี้เกียจล้าง ผมก็เห็นเขาเปิดไฟเลี้ยวตั้งนานนะฮะอ๋อมันคือทางเข้าตรงนี้ โทษทีครับ ขอโทษทีครับ ทะลุถนนลำลูกกาธัญญะแล้วนะครับ เลิกงานมารถเยอะๆหน่อยนะฮะ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเจออะไรมาก็แล้วแต่นะครับ ขอมีคนให้กำลังใจมีกำลังใจที่ดีนะครับให้สู้ๆนะ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับสำหรับกำลังใจนะครับ เวลาเรา ตกทุกข์ได้ยาก เจอเหตุการณ์ร้ายๆนะครับ พอมีกำลังใจเข้ามาเนี่ยครับ ไม่รู้นะครับผมว่ามันดีมากเลยนะครับ มันใจ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนฝูง หรือว่าเป็นแฟนก็ดีนะครับ มาให้กำลังใจเลยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใจมันฟูขึ้นมาเลยครับ เช่นเคยครับสำหรับเส้นทางสายนี้นะครับเป็นเส้นทาง สายประจำที่ชอบวิ่งมาขี่เล่นกันนะครับ ตะวันก็พลบค่ำแล้วนะครับ ผมอาจจะกลับถึงบ้านมืดๆหน่อยในกล้องอาจจะมองไม่เห็นก็ ขออภัยด้วยนะครับ โอ้เจ้าหนูระวังดูรถด้วยนะ เทคโนธานีนะครับ ตรงนี้นะฮะ เทคโนธานีนะครับ ตรงนี้มันคืออะไรไม่รู้นะครับ ดูเหมือนโรงหนังดูเหมือน องค์การนาซายังไงก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ก็ พยายามจะแก้ไขยังไงที่วิ่งเร็วแล้วนะครับ ไม่เสียงจะไม่กระแทกไม่ช็อตไม่โดนลมนะครับ ถ้าท่านใดมีวิธีก็แนะนำบ้างนะครับ LS สายแก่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  เจ้าหนูข้างหน้าสองคนนี้ก็ คงหาขี่รถเล่นเหมือนผมเลยนะครับ ขับกันให้ดีนะครับ ทันไหมไฟเขียว คงไม่ทันนะครับไม่เสี่ยงนะครับ เลี้ยวซ้ายไปบ้านด้านนี้ก็คือทะลุออกไป ถนนพหลโยธินนะครับ ก็ทะลุออกไปตรงวัดพระธรรมกายนะครับ ผมสงสัยจังเลยนะครับว่ากล้องโกโปรของทุกๆคนนะครับที่ ถ่ายทีเดียวนานๆเนี่ยครับ เคยแห้งเคยพังเคยเอาไปเคลมกันบ้างหรือเปล่านะครับ ของ ผมเอาไปเคลมก็เพราะ เปิดไว้นานถ่ายนานเนี่ยนะครับถึงพังเลยนะครับดีที่ยังอยู่ในประกันนะครับ แนะนำด้วยนะครับใครที่เคยเจอลักษณะแบบผมเนี่ยครับ ไม่กล้าถ่ายนานๆนะครับกลัวมันจะ พังอีกนะครับ โอ้ลูกพี่ โอ้ บรรยากาศ ข้างคลอง บ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ ร้องเพลงเก้ากับ เหมือนมีหยดน้ำ แต่บอกหน้าฝนตกฝนตกจริงๆด้วย อย่าเพิ่งตกหนักนะเจ้าฝนเอ้ย ฉันขี้เกียจล้างรถ ถ้าผมถ่ายไปเรื่อยๆแล้ว กล้องอาจจะดับไปเพราะแบตหมดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ผมเมื่อตอนเด็กๆนะครับ เวลากลับจากที่ไหนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับถ้าอากาศ แบบนี้นะครับตอนเย็นๆนะครับ มันจะนึกถึงกับข้าวที่บ้านขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ ใครเป็นบ้างตอนเด็กๆครับ มันจะนึกถึงพ่อแม่นะครับ นึกถึงพี่นึกถึงน้องนึกถึงย่านึกถึงทุกคนในครอบครัวนะครับ อากาศเย็นๆอย่างเงี้ยตอนเย็นๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับได้กลิ่นควันนะครับที่เขาจุดตอนเย็นๆมาเนี่ย บรรยากาศมันได้มากเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสนามแข่งรถคลอง5นะครับ ใช่ กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฉันได้ไหม ร้องเพลงให้ฟัง บรรยากาศได้จริงๆนะครับบรรยากาศได้จริงๆทำให้นึกถึงตอนเด็กๆนะครับ นึกถึงกับข้าวที่แม่ทำมาให้กินนะครับ ขอจอดดูโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ ดูก็มองไม่เห็นนะครับ ชายตรงสายตา ฮะเจ้า LS สายแก่ ดูตามแมป Google Map แล้ว ลองไปผจญภัยทางที่เรา ไม่เคยไปบ้างดูแล้วกันนะครับ เนี่ยครับพอได้กลิ่นควันนะครับ บรรยากาศมันได้จริงๆเลยนะครับ เห็นซากแมวซากสุนัขแล้วน่าสงสารมันจังเลยนะครับเนาะ น่าสงสารจริงๆครับ เนี่ยครับข้างคลองนะครับ เขาก็มาเก็บผักเก็บ พืชไปกินกับน้ำพริก สบายเลยนะฮะ พูดถึงจานดิสหลังนะครับจานเบรกหลังนะครับ ผมได้เอาสีเมจิกแต้มไว้นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่า ผ้าเบรกนั้นกินหน้าสัมผัส เรียบกับได้ทำการเอา เมจิกนะครับ ระบายไว้แล้ว โอ้ตรงนี้มีงานนะครับเนี่ยงานบวชหรืองานอะไรครับเนี่ย โต๊ะจีนนะครับ เข้าไปแจมใช่ไหมนะครับ แต่ว่าอาจจะมืดลงนะครับ อาจจะมืดลงเรื่อยๆมืดลงเรื่อยๆ อ๋อทุ่งนาตรงนี้สวยมาก ข้าวก็สวยนะครับ มาทะลุทางตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าเราไปซ้ายก็จะออกประตูน้ำพระอินทร์นะครับ เราไปขวาก็จะออกวังน้อยนะครับแต่เราจะไปขวากันนะครับ ตรงนี้ก็มีงานนึกว่าครับเนี่ย อ๋อมันจะเป็นงานศพนะครับ ขอไว้อาลัยสำหรับผู้วายชนด้วยนะครับ เกิดแก่เจ็บตายก็ เป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับ มนุษย์โลกนะครับ ก็ต้องทำใจกันนะครับ รถปิกอัพคันเมื่อกี้นะครับผมก็นึกว่าแกจะไม่เลี้ยวนะครับเมื่อกี้เนี่ย โอ้เมื่อกี้เห็น น่าจะเป็นคอนคอร์ดหรือเปล่านะครับไม่รู้นะครับ ผมก็จำไม่ได้นะกันมองไม่ทันเหมือนกันวิ่งสวนไป รถยุค80 90นะครับ คนแก่ๆถนนเส้นนี้นะครับเช้าๆมานะครับก็จะมีคนมาปั่นจักรยานกันนะครับ เพราะอากาศมันดีนะฮะ สำหรับผู้ใช้รถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็ระวัง คน เดี๋ยวเราก็จะข้ามสะพาน ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ด้านซ้ายมือเราเนี่ยครับ ครับนี่ก็คือ สะพานที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ลองขี่กันดีๆนะครับผมก็มาขี่ไม่เก่งหรอกครับว่าแต่คนอื่นเขา ถ้าเมาก็คืออันตรายมากนะครับสำหรับสะพานแคบๆนะครับ อย่าไปข้ามนะครับเวลาเมานะครับ ตรงไปข้างหน้าเรานี้ก็คือออกไปทางวังน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะจอดดูจานเบรกนี้สักหน่อยแล้วกัน เนี่ยนะครับรอยที่ผมได้เอาเมจิกเขียนไว้นะครับ มันกิน ไม่เท่ากันนะครับ ตรงกลางก็ยังไม่ได้กินนะครับกิน ไม่โดนนะครับกินไม่เต็มหน้านะฮะ ด้านนี้ก็ด้านนี้กินเต็มแล้วครับ ฝั่งนี้กินเต็มนะครับ แต่ฝั่งนู้นยังไม่เต็มนะครับก็ใช้ไปอีกสักระยะนะครับคิดว่านะครับนะ เอาอีกแล้ว ขาขวาเตะ ท้ายรถอีกแล้วนะครับโอ้ ชีวิต บรรยากาศจะมีเสียงกบเสียงเขียดร้องด้วยนะครับ ตอนเด็กน้อยเนี่ยครับผมก็ จะชอบไปนอนนากับเพื่อนนะครับ ไปใส่เบ็ดกบเบ็ดปลากันนะครับ โอ้อากาศเย็นครับอากาศเย็น อัดสักหน่อยครับเมื่อกี้นะครับ สร้างความตื่นเต้นสักนิดหน่อย ไม่หน่อยแล้วครับสำหรับผมมากแล้วครับ เมื่อกี้นะครับผมเห็น คลองอยู่ ทางเข้าคลองตรงไหนเนาะ เจอคลองนะครับแต่ไม่รู้ว่า มันเข้าตรงไหนนะครับ มันไปตรงนี้หรือเปล่านะครับ เป็นวันเวหรือยังไงครับเนี่ย โอ้ ขออภัยนะครับถ้าผมไปผิดขออภัยนะครับ ผมก็ไปมั่วหมดเลยครับเนี่ย ทางไหนเป็นทางไหนแล้วครับเนี่ย จอดสิครับ จอด แบตกล้องจะเหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ หมดก็หมดช่างมันนะครับหมดดับไปก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ทางไหนทางไหนครับเนี่ย เอ้ยวิ่งฝั่งนู้นดีไหมนะ ถนนเส้นนี้ก็ได้บรรยากาศเหมือนกันนะครับเนี่ย อ๋อทำไมมาโผล่สถานีตำรวจได้ยังไงครับเนี่ย มันคือเส้นไหนกันครับเนี่ยมันคือตรงไหน ผมว่าผมไปเลียบคลองดีกว่าครับ น่าจะสนุกดี เส้นนี้น่าจะสนุกดีนะครับ ถ้ามีน้ำมันไปถึงนะครับ โอ้โห วัดอะไรครับเนี่ยโอ้โหพระประธาน พระนอนใหญ่มากนะครับ โอ้สาธุสาธุครับ ด้านขวามือเรานั้นนะครับก็เป็นถนน ถนนพหลโยธินนะครับถนนหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปชื่อคลิปว่าคลิปไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับขอบคุณสำหรับที่รับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป